คือ นะ สรุปว่า9วันที่อยู่ที่นานะฮะกับอีก22วันที่กลับมาบ้านเนี่ยนะฮะ นะมูลค่ารวมนะฮะ มูลค่ารวม9วันที่อยู่ที่นาก็ยังเยอะกว่า นะอยู่ที่นี่อยู่ดีนะครับ ต่อให้ที่นี่พี่เสือจะมีคลิปปังขนาดไหนนะก็ นะสู้ที่นาไม่ได้เพราะ FC บอกว่านะ ขอให้อยู่ที่นาขอให้ถ่ายอยู่ที่นาขอให้ถ่ายลุงป้าขอให้ถ่ายวังปู่ยังไงก็ช่วยดูหมดนะไม่ว่าจะถ่ายอะไรก็ตามช่วยดูให้หมดนะฮะก็ นะสรุปแล้วนะฮะก็ นะหลักๆนะฮะรายได้ของ YouTube เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็มาจาก นะฮะตอนถ่ายอยู่ที่นาเป็นหลักนะฮะพี่เสือตีตัวเลขกลมๆว่า นะครับ รายได้ YouTube เดือนนี้นะฮะก็ สูงกว่าคนที่จบปริญญาตรีแล้วไปทำงานประจำนะฮะ ถ้าโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยเนาะนะฮะพี่เสือไม่แน่ใจว่าตอนนี้คนที่จบปริญญาตรีแล้วไปทำงานเงินเดือนประจำเนี่ยเขาได้เท่าไหร่นะฮะแต่เราเอาความรู้สึกแล้วกันนะจากที่เราเคยได้ยินมานะเขาได้ประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้พี่เสือก็ได้มากกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ มีค่าตอบแทนนะที่ค่อนข้างดีนะครับมีนะเป็นอาชีพที่อิสระนะฮะไม่มีใครมาบังคับหรือว่าจะมากำหนดกรอบระยะเวลาการทำงานของคุณนะขึ้นอยู่กับความขยันนะเราขยันแค่ไหนที่ตื่นเช้ามาไลฟ์สดมาทำคลิป นะมาพูดคุยกับ FC นะฮะรวมถึงนะค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยนะเราก็ไม่ได้มีเหมือนกับคนที่อยู่ข้างนอกนะคนที่เขาทำงานอยู่ที่อื่นเนี่ยเนาะนะ รวมถึงค่าอาหารอีกนะฮะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากนะแม่ๆนะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเลี้ยงข้าวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะฮะ นะเลี้ยงน้ำนะฮะลุงช่างก็สั่งน้ำมาทีละ100 แพ็ค100 แพ็คนะใส่ตู้ให้พวกเราได้กิน นะครับรวมถึงไข่ที่ FC เดินทางมาไหว้องค์ปู่เนาะ นะครับบางเจ้าเนี่ยนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยก็150แผงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะไข่ส่วนหนึ่งนะก็จะถูกนะแบ่งเก็บไว้ในครัวกลางนะเพื่อให้พวกเราได้รับประทานนะฮะ ก็ยังมี FC หลายท่านอีกนะส่งกับข้าวส่งอาหารมาให้เนาะนะครับปลาแห้งนะปลาหมึกแห้ง นะปลานู่นปลานี่ปลาแดดเดียวหมูแดดเดียวนะครับบางทีก็สั่งหมูสดสั่งไก่สดผ่านเสี่ยบอยมาเนาะนะครับ มาสต็อกไว้ที่นะครัวกลางนะครั้งละ5โล10โลเป็นประจำนะซึ่งตรงนี้นะฮะก็ทำให้เราได้ นะประหยัดนะค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะนะดำรงชีวิตนะในฐานะ YouTube ที่อยู่กับลุงกับป้านะมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เก็บเงินถูกไหมฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นะเราก็ได้รำนะฮะ การรำของเราแต่ละรอบก็มีนะค่าตอบแทนนะที่ทางลุงกับป้าเนาะได้กำหนดเอาไว้แล้วนะว่ารอบละกี่บาทกี่บาทนะฮะแต่บางครั้งบางรอบบางเจ้าภาพก็ให้เรามากกว่า นะครับให้เกินกว่าที่นะเราตั้งราคากลางเอาไว้นะครับ นะการรำตรงนี้เราก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกนะบางวันได้รำรอบนึงนะบางวันได้รำ2รอบนะฮะบางทีแบบช่วง นะพีคๆนะฮะ FC เดินทางมาด้วยตัวเองมาถึงที่ลานหลวงปู่อีกได้รำเพิ่มอีกบางทีได้รำเป็น3รอบนะฮะ ซึ่งนะ ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันคือรายได้ที่นะเราสามารถหาได้นะเมื่อต่อ
พรุ่งนี้หลานก็จะมาด้วย จะให้ขวัญหลาน
นี่ก็เป็นรายได้ YouTube เดือนกรกฎาคมนะฮะ
รับปริญญา
ออกวันนี้ 23 สิงหาคมนะครับผมก็
<laughs>
นะ อาจจะไม่เยอะเหมือนหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับผมนะเพราะว่า
วิ่งไปวิ่งมาไม่ค่อยได้ทำ
ใช่นะอยู่นาแค่9วันแล้วก็เดินทางมาสุรินทร์ช่วงคุณแม่ผ่าตัดเนาะตอนอยู่นามันก็ยอดวิวเยอะมันก็ได้เยอะพอกลับบ้านมาบ้านนะฮะมันก็นะลงคลิปน้อยมันก็ลดลงไปเยอะนะ
รถ
FC นะแต่ก็ยังได้รับนะการสนับสนุนหรือกำลังใจจากคุณผู้ชมนะ อย่างเหมือนเดิมเนาะนะแล้วก็สำคัญเลยกำลังใจที่มอบให้คุณแม่นะพิมพ์ข้อความในคลิปในไลฟ์สดต่างๆเนี่ยคุณแม่ก็เข้าไปอ่านให้ทุกคนเลยนะเพียงแต่ว่าไม่ได้ตอบ
อ่านทุกวัน
อ่านทุกวันอ่านทุกคอมเมนต์
ถ้าไลฟ์สดก็ไม่ได้ตอบ ถ้าว่าที่ผ่านมาแบบคลิปธรรมดาก็กดให้กดให้กดให้กดถูกใจ ที่อวยพรให้แม่แม่ก็กดไปกดไปเรื่อย
โอเคนะครับก็นี่นะฮะรายได้ YouTube มอบให้คุณแม่แล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
เดือนต่อไปขอให้ได้เยอะๆ ให้ช่วยดูคลิปด้วย ให้เสือมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น ไปมาไปมาดูแม่ก็ได้แค่ค่าน้ำมัน
ก็ขอขอบคุณนะลุงป้าแล้วก็
คุณ
FCTP ทั่วโลก
ทุกท่านที่ติดตามที่ช่วยดูคลิปขอบคุณทุกท่านค่ะ พรุ่งนี้หลานจะมาก็จะให้อามะทำให้มาลัยให้หลานด้วย
หลานรับปริญญา
ได้คะแนนเกียรตินิยมอันดับ 2
ได้เกียรตินิยมอันดับ2นะฮะ
ลูกของคนที่สองน้องคนนี้แหละ น้องเสือนี่แหละ
เป็นน้องที่
ไปนู่นไม่ได้
อ
รับ
ยู่แต่งงานไปอยู่ที่อำเภอเมือง
ขวาว
อำเภอขวาวนะครับ
ขวาว
ลืมไป
วันนั้นก็จะจอดรอตรงนั้นแหละ
น้องชายพี่เสือเนี่ยนะฮะ
อยู่
น้องชายพี่เสือเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อำเภอขวาวเสนรินทร์ที่เราจะไปทอดพระป่าวันพฤหัสนี้แหละนะครับ
ต้อง
อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกับ ตัวอำเภอขวาวนั่นแหละที่อาจารย์เสนอยู่นะอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่โลนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะนะครับ
เทนเลย กัน
แต่ FC ก็บอกมาว่าอยากให้แม่ไปด้วยวันที่พระป่านะ
คอยดู
คอยดู
จะไปแป๊บเดียวได้อยู่ทีนี้ก็กลับมาอยู่นอนรออยู่ที่ชายใส่ต่อนอนดูลูกคนที่สองนอนพักก่อน
บ้านน้องชาย ครับ
ถ้าเสือไปทอดเสร็จทำพิธีเสร็จก็กลับมารับแม่ไปฉายแสงต่อ
ฉายแสง ครับ ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับ
ช่วยค่าน้ำมันอ่ะเขาอางาโอ้ยมารถตกในละพรำเถอะ แล้วก็จะให้เอามาทำอะไรด้วยข้างละ7ก็พอ นี่นะ ข้างละ7อาปูก็ให้เลยข้างละพัน
อ่ะ นะเดี๋ยวก็จะลงไลน์แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
พรุ่งนี้จะแต่งตัวสวยๆ
ให้คุณแม่
ถ่ายรูป
นะอวยพรนะฮะให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ FC ก่อนที่จะลงไลน์อ่ะ
ขอให้ลุงพลป้าแตนร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงทำบุญที่ไหนก็ให้ได้ กุศลบุญกุศลเยอะๆให้มีแต่ความสุขความเจริญ ผ้าป่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็มีคนช่วยเยอะๆขอให้คนร่วมบุญด้วยกันไปทอดที่บ้านขวาศินรินทร์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอด ไปตลอดไปมาขอบคุณค่ะ
นี่ FC เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะฮะรอยที่มีการฉายแสงเขาจะเอา
เปิดเพลง
มามาร์กเอาไว้
ขีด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 
ขีดเอาไว้แบบนี้เนาะ
นี่ไฟมันส่องมาตรงนี้เลยไม่กล้าดูเลยหลับตาอย่างนี้เลย10 นาทีไม่กล้าเปิด
เวลาเขาฉายแสงอะนะได้ยินแต่เสียงบอก
ได้ยินแต่เสียง
เสียงเป็นแบบไหน
กุกกุกแล้วก็ปุ๊บเหมือนกับรถไฟจะมานั่นแหละ <laughs> โหวตอย่างนั้นแหละ
เสียงตอนฉายแสง
จน 2 ครั้ง3 ครั้งทีนี้พอมันหมดเวลาของมันมันก็ชะงักปั๊บ นี่เขาก็บอก เอาเสื้อออกไปนี่เอาผ้าออกเขาก็บอกเอายายลุกได้แล้วเขาก็ช่วยพยุงมือสองข้าง เขาก็ดูแลดีเลย
นะคือ เจ้าหน้าที่ทุกจุดทุกส่วนในโรงพยาบาลสุรินทร์นะดูแลดีมากนะคุณผู้ชมเนาะนะครับ เดี๋ยวคุณแม่หายป่วยหายดีเมื่อไหร่นะฮะ พี่เสือก็มีความคิดนะว่าอยากจะไป ทำกิจกรรมนะที่เป็นการตอบแทนโรงพยาบาลสุรินทร์สักอย่างนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะแต่ก็คิดเอาไว้ในใจแล้วแหละนะ โอเคนะครับสำหรับรายนี้สวัสดีครับ